สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันในวันพุธอีกแล้วครับ วันนี้ผมอยากจะมาถามคุณว่าในตัวเรานี้ มีพลังจิตอยู่กี่อย่างครับ ในตัวของเราเนี่ยนะพลังจิตของเรามันมีอยู่กี่อย่าง พลังจิตของเรานั้นมีอยู่สองอย่างแค่นั้นครับ คือพลังจิตสำนึก และก็พลังจิตใต้สำนึกครับ คือจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนั่นแหละ จิตสำนึกคืออะไร จิตสำนึกมันมีอยู่5อย่าง นะ คือ ความรู้สึก การ รับรู้ ทางประสาทสัมผัสทั้ง5นั่นแหละ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ การสัมผัสทั้ง5นี้ เขาเรียกว่าจิตสำนึก ขณะที่เราตื่นอยู่ขณะที่เรารู้ตัวนี่ เป็นจิตสำนึกทั้งนั้น ส่วนจิตใต้สำนึกนั้นมันทำงานอยู่ตลอดเวลา ทั้งเวลาหลับเวลาตื่นนะครับ จิตสำนึกนี้มีพลังอยู่เท่าไหร่ มีพลังอยู่ 5% หรือบางแห่งก็บอกว่า 7% บางแห่งก็บอกว่า 10% คือไม่เกิน 10% นะ มีพลังน้อยมาก ส่วนจิตใต้สำนึกนั้น มีพลังอยู่ 90% หรือ 97% หรือ 93% หรือ 95% ประมาณนี้นะ คือมันมีพลังมาก เหมือนกับภูเขาน้ำแข็งนั่นแหละ พลังจิตใต้สำนึกนี่นะ อยู่ ที่พ้นน้ำขึ้นมานั้น เป็นจิตสำนึกนะครับ ประมาณ 5% 7% นี่นะ อยู่เหนือน้ำนี่มันจะมีพลังน้อยมาก จิตสำนึกของเรานี่ จิตใต้สำนึกอยู่ใต้น้ำนี่เป็นภูเขาน้ำแข็งที่ใหญ่มากตั้ง 93% หรือ 95% เพราะฉะนั้น การที่คนเราจะประสบความสำเร็จอะไรทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่กับพลังที่ยิ่งใหญ่ หรือยักษ์ที่กำลังหลับไหลอยู่ในตัวเรา ก็คือพลังจิตใต้สำนึกนั่นแหละ เราพยายามปลุกตัวนี้ขึ้นมา ถ้าคุณปลุกพลังจิตใต้สำนึกขึ้นมาใช้งานแล้ว คุณจะสำเร็จทุกอย่าง ประสบความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่การที่จะปลุกพลังจิตใต้สำนึกขึ้นมาได้เนี่ยเราจะทำยังไง หนึ่งพูดสั่ง จิตใต้สำนึกกันนะ เราจะสั่งเราจะได้อะไรต้องสั่งออกไป นะ เหมือนกับอะไร ยักษ์กินนี่ จะทำตามที่เราสั่ง คุณอยากได้เงินได้ทองได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของอะไรก็แล้วแต่ คุณสั่งไปเลย นะ ข้อ2การพูดเซลล์ทอกับตัวเอง พูดสิ่งดีๆนะ ฉันมีพลัง ฉันเชื่อมั่น ฉันทำได้ ฉันประสบความสุขความสำเร็จอะไรก็ว่าไป นะ ข้อที่2 ข้อที่3ก็คือการนั่งสมาธิ นะนั่งสมาธินี่ก็เป็นการปลุกพลังจิตใต้สำนึกของเราเหมือนกันทำจิตให้สงบนั่นแหละ ข้อที่ 4 ก็คือ สวดมนต์ คุณจะสวดมนต์บทไหนก็ได้ที่คุณชอบนะ อิติปิโสภควาหรือ พาหุงศาสตร์ก็ได้ สวดบ่อยๆทุกวันทุกวันบ่อยๆ มันจะเป็นการปลุก ย้ำพลังจิตใต้สำนึกของคุณให้ลุกฟื้นขึ้นมา แล้วคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จถ้าคุณใช้พลังจิตแค่จิตสำนึกนะ แค่ 5% 7% นี่ คุณจะประสบความสำเร็จได้ยากมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยากประสบความสำเร็จความสุขความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์อย่างไรก็แล้วแต่ คุณพยายามปลุกพลังจิตใต้สำนึก 95 หรือ 97% 95 93 หรือ 95% เนี่ยนะขึ้นมาให้ได้ ถ้าคุณปลุกพลังจิตใต้สำนึกขึ้นมาได้คุณสำเร็จทุกอย่างผมบอกเลย เหมือนกับพลังที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับยักษ์กินนี่แหละคุณสั่งอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นพยายามปลุกพลังจิตใต้สำนึกขึ้นมาให้ได้นะครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างในชีวิตนะครับ วันนี้ผมขอพูดเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ